ผมจะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม Thunderbird ในหัวข้อ Enable Gmail on Thunderbird ก็คือเราจะใช้ตัวโปรแกรม Thunderbird ในการรับเมลมาเก็บไว้ที่เครื่องของเรานะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปดาวน์โหลด ตัวโปรแกรม Thunderbird มาก่อนนะครับ พอเข้าเว็บ Thunderbird เข้าไปดาวน์โหลด กดฟรีดาวน์โหลด โปรแกรม Thunderbird นี้เป็นโปรแกรม freeware นะครับ ซึ่งมีความสามารถในการ รับส่งอีเมล คล้ายๆกับโปรแกรม ตัว Outlook Microsoft Outlook ของ Microsoft นะครับ แล้วเราไปเปิดไฟล์ Thunderbird ที่เราดาวน์โหลดมา ดับเบิลคลิก ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม Thunderbird ตอบ Yes ไป กด Next เราติดตั้งแบบ Standard กด Next กด Install Run Mozilla Thunderbird now เรายังไม่ต้องรันโปรแกรม Thunderbird ขึ้นมากด Finish ไปก่อน step ต่อไป เราต้องเข้าไป Config ในหน้า web-based ของ Gmail ก็ให้ท่านล็อกอิน เข้า Gmail ในบัญชีของท่านที่มีอยู่ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้ว ให้ไปคลิกที่รูปไอคอน Setting รูปเฟืองนี้ แล้วเลือก Setting ถ้าเมนูเป็นภาษาไทยน่าจะประมาณการตั้งค่า แล้วให้เราไปดู ในส่วนของ Forwarding and POP ในส่วนเมนูของ POP Download ให้ติ๊ก Enable POP for All Mail กด Save Change ใน step ต่อไป เราต้องไปตั้งค่าตัว Security ของโปรแกรม Gmail ให้มันรองรับการใช้ตัว Thunderbird เราต้องไปคลิกที่รูปไอคอน Account ของเรา แล้วก็เลือก Manage Your Google Account คลิกแท็บ Security เลื่อนลงไปด้านล่าง หา คำว่า Less Secure App Access คลิก Turn on Access ปุ๊บ มันจะถาม Allow Less Secure App ตอนนี้สถานะเป็น Off ให้เราคลิก ให้สถานะเป็น On ตอนนี้ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนในการ config ในหน้าเว็บ Gmail ให้ปิดไป ให้เปิดโปรแกรม Thunderbird ขึ้นมา รอโปรแกรมรันปุ๊บ มันจะขึ้นครั้งแรกที่เราเปิดมา มันจะให้เรา add account อีเมลที่เราต้องการใช้งาน แต่แรกก็ your name คือให้มันให้ตั้งชื่อ ที่จะแสดงผลในตัวโปรแกรม Thunderbird เราก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้อันนี้ผมตั้งเป็น admin แล้วก็ใส่ email address Gmail ของเราที่ต้องการ connect ผ่าน POP3 โดยใช้โปรแกรม Thunderbird เราก็ใส่ account ของเราเข้าไป ใส่ password กด continue ตรงนี้ให้เลือกเป็น POP3 กด Done มันบอกว่า connect ไม่ได้ น่าจะใส่ account ผิด ITZ โอเค continue ใหม่ เลือกเป็น POP3 แล้วก็เช็ค password ถ้าผ่านก็จะขึ้นหน้า process ก็กดโอเค ในหน้าตัวโปรแกรม Thunderbird เราก็ทำการติดตั้งเพิ่ม Account Gmail เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ของอีเมลที่เรา add เข้าไป ก็จะมี Inbox คือเก็บอีเมลที่เรารับมาจากตัว Gmail ทีนี้เราต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมให้กับตัวโปรแกรม Thunderbird ซึ่งเราต้องไปเซตค่าตัว SMTP Protocol ที่ใช้ในการส่งเมลนะครับ เลือกเมนูบาร์ขึ้นมา แล้วก็คลิกเมนู Tool Account Setting เลือกในส่วนของ Outgoing SMTP อันนี้เราต้องการไปตั้งค่าเพื่อให้ตัวโปรแกรม Thunderbird ส่งเมลออกได้นะครับ แล้วคลิก Edit Authent Method ให้เราเลือกเป็น Normal Password แล้วกดโอเค กดโอเคอีกหนึ่งครั้ง เวลาเราเช็คเมลก็ get message มา เราลอง test ดูซิว่ามันสามารถส่งได้จริงไหม ลองส่งหาตัวเองก่อน กด send แล้วลอง get mail ดู โอเค ก็มีเมลที่เราเขียนเมื่อกี้ เราแสดงว่าเราสามารถส่งออก แล้วก็รับเมลได้ คลิปนี้ก็ขอจบวิธีการติดตั้งโปรแกรม Thunderbird เพื่อให้สามารถ Connect กับตัว Gmail ได้เพื่อใช้งานโปรโตคอล POP3 นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ